เฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดสาดเลือดสาด
ล้ม
เออ เฮ้ยเฮ้ยเอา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 ลงลงลง ขับรถไปล่อ เออ
น็อก
ชุบเลย เพื่อนเก็บตัวหนึ่งละเหลืออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยไกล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 
เฮ้ย อยู่ตรงฉากรถถังอีกฝั่งหนึ่งเออ นั่นแหละ ไว้
ตาย มีไหนมีไหนอีก เคาน์เตอร์มีไหนอีก
ไอ้ตรงหน้าเคาน์เตอร์ อยู่หน้าเคาน์เตอร์
ไม่เห็นไม่เห็น
เออเคาน์เตอร์เห็นแล้ว
ตายไหม
อ่ะล้มล้ม
เนี่ยมีมีแสดงว่ามีระวัง ไอ้ยี่นี่ตายแล้วหนึ่งตัวตายแล้ว อ่าเพื่อนโดนเพื่อนโดนลูกเพื่อนโดนลูก
อยู่ในโกดัง อยู่ในโกดังในโกดังเคาน์เตอร์ด่วนเลย อืม เฮ้ยคนละทางคนละทางเลยอย่า ซ้าย เฮ้ยยิงเออ
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
เฮ้ย อยู่ตรงไหนบ้างวะ ดูก่อน เคาน์เตอร์ เออเห็นแล้ว ทุบอยู่เหรอทุบอยู่ใช่ไหม โอ้ โอ้โหแม่งเอ้ยเหี้ย เอ้า อะตรงไหนอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ผมเห็นเซอร์
โอ้โห มึงตายแล้วชิบหาย เอาเองอยู่ข้างในเหรอมันยิงเองได้ไงอะ อยู่ไหน อ้าวแล้วทำไมมันยิงเองมันยิงเองทะลุเหรอหรือว่าอะไรอะ เฮ้ยหลังหลังหลังเข้า
โอ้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 ไม่ใช่ว่าโอ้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  โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยโอ
โอ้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 
้ ไอ้เหี้ยทะลุ เกินไปแล้วรายงาน
โอ้โอ้
รู้จุด อันนี้เห็นชัดเจน
ไม่ใช่รู้จุดที่มันรู้เลย
มันชัดเจนเลยก็คือมันทะลุกำแพงอ่ะเห็นเห็นตาเลยอ่ะ
ผมยังไม่ได้กระโดดไปเลย
ตั้งแต่คอปเตอร์แล้วอ่ะ
เนี่ย
เออ
อ่ะ ขวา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 นิดนึงพี่จะซ้ายนั่นแหละนั่นแหละ อีกเลยตัวนั้นน่ะตัวนั้นที่อยู่ เนี่ยยิงให้อยู่เลยตายหมด
คนอะไรอ่ะมันจนตัวเองเหรอ ไหลเลยไหลเลยเฮ้ยมีมี ไหล เฮ้ยมันนั่นนะ คอปเตอร์มันจะเล่นเรามันจะเล่นเรา คอปเตอร์เวลาเวลาเวลาขับ พยายามอย่ากระโดดลงนะ ไม่ลงมันชนลงชน
มาแล้วมาแล้ว
มันจอดมันจอดมันจอด เฮ้ย กระสุนหมดช่วยด้วยตัวมัน ข้าง มาฟ้า อยากจะ เอ๊ะโอ้โห อยู่ใกล้ๆเลยมีคนเห็น ไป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  ขี่รถขี่รถขี่รถ ขี่รถดีกว่ามามามาเฮ้ยเพื่อน เพื่อนล้ม
กูชุบเองกูชุบเองกูชุบเองยิงไปยิงไปกูชุบเอง ปาระเบิดลงไปได้ไหม สแปมระเบิดสแปมระเบิดลงไปได้ไหม
สองสองไม่ใช่เหรอ
ในบ้านในบ้านในบ้านหลังในบ้านหลังในบ้าน หมดไหม
หมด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 
เอดีของเต็มเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคอปเตอร์
ไปแล้ว
โอ้โห ข้ามคอปเตอร์เลยไอ้เหี้ยที่หาย
อยู่ตรงนี้ปะวะ
นั่น อืม
วิ่งวิ่งมานี่ เฮ้ย ไอเชี่ยมาตอนไหนวะเนี่ยตรงเนี้ย น้ำ
อืม โอ้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยขมับแม่งเลย โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้สัตว์ดันเห็นกูก่อน หลังต้นไม้นี่หลังต้นไม้นี่หน้ากูข้างหน้า โอ้ ขึ้นมา ขึ้นหนึ่งเรื่องหนึ่ง กูโง่จังวะวันนี้ ยิงเลยยิงข้าออกไป มาแล้วมาแล้วโอ้
หน้ากูตัวหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป หิน
ขวา ไอ้เชี่ยเอ้ยจังหวะได้สัตว์เลยอ่ะไอ้เหี้ย
หินหล่น
มันน่าจะมีเห็นชุดด้วยนะครับ
สวย
ถ้าฆ่าตายมันก็ไม่เกิดแล้วเนี่ย ล้มเลย
ชั้นสาม
บนสุดอ่ะ เดี๋ยวกูการไม่มีชุบนะ ไม่ต้องไม่ต้องสโมกไม่ต้องสโมก
มันมาว่ะ ระเบิดอะไรอ่ะ
ให้กูเองก่อน
สวย
ชุบเคาน์เตอร์เลยนะ
นี่
ตัวตายไหมตายเลยไหม เคาน์เตอร์ไอ้สัส
คอปเตอร์ คอปเตอร์มีปืนใส่หน่อย
มีที่ชุบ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 ชุบได้ชุบได้ชุบได้ชุบเลย ดันแม่นซะด้วยมันนอนอยู่ตรงนี้ คอปเตอร์ขับชนต้นไม้เฮีย ไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมเป็นงี้
คอปเตอร์มันโอ้ย
จากกัน
เฮ้ยมันนอนอยู่
ขอให้โชคดี
เฮ้ยคอปเตอร์ขับชนต้นไม้สัตว์เลย
เฮ้ยมันนอนอยู่
โคตรเฮียเลยสัตว์
ไอ้ลุงรอดเฉย
มันเห็นด้วยว่ะ
มามามาได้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 
ตาไวด้วยนะ ยังไม่เห็นว่ะอย่างนี้แหละพี่เปอร์
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เออสมน้ำหน้า
เอ้ยคิงมาคิงมาขอจับมือหน่อย
เอาทุกคนนะ ทุกคนนะทุกคนนะอยู่นี่อยู่นี่ ยากเลย
พี่ผมไม่ผมไม่มี scope นะ ผมยิ่งมองไม่เห็นเลย
เอาเลยมีปืนไม่มีปืน
โอ้
โอ้ยมีปืนมีปืน เอาไม่มีปืน เอาไม่มีปืน
มิสเตอร์คอปเตอร์ เดี๋ยวผม
เห็น
คอปเตอร์ไปชุบด้วยนะ ทำบุญทำทานด้วย คน
มันมีคนมีคนพึ่งลงเลย
ไอ้เหี้ย พี่ข้างหน้ามีสามตัวพี่เออ
ลง
สวยพี่
ไอ้สัตว์เอ้ยปืนอยู่ไหนวะ กูเอามันเลยนะ
อะไรรถให้เนียนไปแล้ว เอาพี่เปอร์
กูไปช่วยคอปเตอร์นะกูไปช่วยคอปเตอร์นะ กูไปช่วยคอปเตอร์นะ
แตกหมดแตกหมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอเคกูไปช่วยคอปเตอร์นะ